แพรพราวสวัสดีพี่ๆหน่อยแล้ว แล้ววันนี้เรามาเที่ยวที่สวนน้ำเนาะเพราะวันนี้มันปิดเทอมแล้วเดี๋ยวลองพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูสไลเดอร์สิ ที่ แพรพราวจะขึ้นสูงสุดเลยนะไหน ไปเดินพาเดินไปดูแล้ว พาไปดูนะครับ วันนี้พามาเที่ยวสวนน้ำครับผมวันนี้ปิดเทอม ไปทางนี้นะโอเค เดี๋ยวแพรพราวจะพาขึ้นสไลเดอร์ นะครับ แพรพาไปดูสไลเดอร์ข้างหน้าเลยลูก มาไปดูสไลเดอร์ข้างหน้าเลยแล้วเดี๋ยวแพรพาจะพาขึ้นสไลเดอร์ แพรพาไปไหนเอ่ย ไหนแพรพามาเร็ว ไหน มาไปตรงนู้นเร็วแพรพาไม่เล่นคล่องพอเลยลูก <laughs> เดี๋ยวแพรพาจะขึ้นไปตรงนู้นนะครับผมโอเค มายืนคู่กันแล้วยืนคู่ bye bye แล้วมาเดี๋ยวไว้เจอกัน bye bye โอเค ตอนนี้แพรพามาแล้วนะครับ น้องแพรพามากล้องหน่อยเร็ว มองแพรพามาที่กล้องหน่อยเร็ว โอเค เก่งมาก